เอากว้าง อะไรเลย อะไรแล้ว
หลังจากที่เราสักการะครูบาอาจารย์ที่ อุทยานพระพิฆเนศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฝนก็หยุดตกแล้ว เราก็ออกเดินทางกันต่อ
เป็นไงลูกอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
กินอะไรกันนะ
กินลาบเป็ด
ลาบเป็ดทอด
ลาบเป็ดทอด
แล้วไทยกินอะไรลูก
กินเป็ดทอด
เออลาบเป็ดทอด อร่อยป่ะล่ะอร่อยไหม
ลาบเป็ด อร่อยมาก
อร่อยมากเลย อร่อยมากขนาดไหน
อร่อยมากที่สุด
อร่อยอร่อยยังไงนะ
อร่อยมากที่สุดในโลก
โอ้โห เวอร์เกินไปแล้ว <laughs> เออส่วนของป้าป๊า อ้าวของป้าป๊าอะไรเนี่ย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวที่ป๊าป๊ากินหมดแล้ว
เอาเหรอโอ้
ถ้าเรายังไม่กินจะไม่หมดเลย
เออพวกหนูกินช้าไงป๊าป๊าหิวอะลูกป๊าป๊าก็กินหมดแล้ว โอเคงั้นพักกินข้าวกันก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อ
ร้อนไม่ถ่าย กินหรอจะขอกินหน่อยได้ไหม
อ่ะ ลองนี้หายร้อนยัง
เอากว้าง อะไรเลย อะไรแล้ว
ร้อนไหมยังร้อนอยู่ปะ อร่อยไหม
อะไรแทว
อร่อย
<laughs> มันหมดแล้วลูกสดน้ำจนขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูชอบน้ำ หนูอยากกินน้ำแข็ง
หลังจากที่เราพัก ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทาง กันต่อนะครับสำหรับสถานที่ต่อไปที่ครอบครัวเราจะไปกันนะครับ ก็คืออุทยานสวรรค์ นะครับ หรือว่าที่เขาเรียก กันก็คือ หนองสมบูรณ์นะครับ ก็อยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลจาก อุทยานพระพิฆเนศครับ เราก็จะใช้เส้นทาง ถนนสวรรค์วิถี นะครับ ซึ่งตัดมาจาก ทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับ และมันก็จะมาตัดเข้าที่ถนน พหลโยธิน นะครับหรือถนนหมายเลข1นะครับเราวิ่งย้อนมาทางสะพานเดชานะครับซึ่ง อุทยานสวรรค์นะครับหนองสมบูรณ์เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับ สะพานเดชาเลยนะครับ เราก็มาถึงอุทยานสวรรค์เป็นที่เรียบร้อย ภายในอุทยานสวรรค์นะครับก็ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็น ลักษณะคล้ายๆสระนะครับที่มีลูกแก้วอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ด้านหน้ามังกร ตัวใหญ่เลย นะครับ ก็ สำหรับ ชาวไทยเชื้อสายจีน นะครับก็ มังกรก็ถือว่าเป็นสัตว์มงคลเลย นะครับแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์ก็ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยอยู่ มากพอสมควรเลยนะครับ ก็มังกรก็เลยเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับของจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ บริเวณ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นมังกร ตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีมังกรตัวเล็กๆอยู่ รอบๆนะครับทั้ง4ด้านเลย บริเวณด้านหลังของมังกรตัวใหญ่นะครับก็ จะเป็น หนองน้ำนะครับหนองน้ำ ตรงนี้นะครับก็จะมี ปลานะครับก็จะมีแม่ค้านะครับมาขาย อาหารปลานะครับเราก็สามารถซื้อแล้วก็ให้อาหารปลาได้ตรงนี้ รวมถึงสามารถนั่งชมบรรยากาศนะครับริมหนองนะครับหรือนั่งบนสวนหย่อมสนามหญ้านี่ครับชมบรรยากาศธรรมชาติ นั่งชิวๆอย่างนี้ครับบรรยากาศนั่งชิวๆ ใครที่ เดินทางผ่านมานะครับ ผ่านอุทยานสวรรค์เนี่ยนะครับก็สามารถจอดแวะ พักรถนะครับพักคนชมบรรยากาศธรรมชาติก่อนได้นะครับก่อนเดินทางต่อไป แล้วก็ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะครับก็จะมี ชาวบ้านนะครับมาออกกำลังกายนะครับมาวิ่งมาปั่นจักรยานมาออกกำลังกายอะไรครับก็เยอะเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ บริเวณ ริมหนองนะครับเราก็ยังสามารถ เดินนะครับเป็นทางเดินเนี่ย ลอดมังกร นะครับลอดท้องมังกรทั้ง4ธาตุได้ด้วยนะครับ สำหรับมังกรทั้ง4ธาตุนะครับก็จะมีมังกร ธาตุไม้นะครับสีเขียว มังกรธาตุน้ำนะครับสีน้ำเงิน มังกรธาตุไฟครับสีแดง แล้วก็มังกรธาตุดินนะครับสีเหลืองหรือว่าสีทองนั่นเอง
ไกลแค่นี้หรอ
มาดูหนูนะไกลแค่ไหน
แป๊บนึงถือด้วย รีบไปไหนอ่ะ เดี๋ยวก็คุยได้ ปากเย็นเลย ว้าย พอแล้วมั้งพอแล้ว
อีก
เหนื่อยเหรอ
ตัวจินแย่มาก
เย็นมาก เดี๋ยวก็หนาว พอก่อน
ตัวจินแย่มาก
พอแล้ว พอแล้ว บอกที่เป็นไร เป็นไรทำไมเหนื่อย
เป็นอะไรคะ
ทำไมเหนื่อย
หนูอ้าออกมา
อ๋ออ้าวออกมา
หนูวิ่ง
แล้วทำไมเหนื่อยกัน
หนูวิ่ง
วิ่งเหรอ แล้วหนูวิ่งไหม
วิ่ง
วิ่งด้วย
วิ่งออกกำลังกาย
อ๋อวิ่งออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายหรือวิ่งเล่น
วิ่งออกเล่น
อ๋อวิ่งออกกำลังกาย
แค่วิ่งเล่น
อ๋อไม่ใช่วิ่งเล่นนะ โอเค ไป เสร็จแล้ว ไปเดินทางกลับกัน
ไปกินข้าวกันเลย
โอเค ไปหาอะไรกินกัน
กินชอ KFC ไหมป๊าป๊า
อะไรนะ
KFC
อ๋อกิน KFC
กินไหมคะ
โอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีเปล่า อ่ะไปเตรียมตัวแต่งตัวไป
ไป
ออกเดินทางกันต่อ
เย้ไปเย้
สำหรับทริปจังหวัดนครสวรรค์นะครับของครอบครัวเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่รับชมทริปของครอบครัวเรา ฝากติดตามรับชม EP ต่อๆไปของครอบครัวเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ